สวัสดีค่ะ หนูน้องจูนศรีรัตน์ภูชง เขต เอ็น อี สอง ค่ะ รับผิดชอบเขตเพชรบูรณ์ และเลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูแปลงหน่อไม้ฝรั่ง ซึ่งฉีดอีสไบออนไป วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบแปลงอีสไบออน ที่ฉีดอีสไบออน และไม่ได้ฉีดอีสไบออนค่ะ ซึ่งนี่เป็นแปลงของพ่ออดุลนะคะ อยู่บ้านห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เยี่ยมไร่ชมสวนพ่ออดุล
ต้นใหญ่มาก นี่หนึ่งเดือน พ่อฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างคะ หลังฉีดอีสไบออน
ใบมันเขียวดี ใบมันเขียวดี แล้วก็แหนงนี้มันก็แหนงนี้มันก็ให้แหนงยาวเห็นบ่แหนงใบเนี่ย
ค่ะ
มันจะยาวแล้วก็มันแช่ใบเขาหลาย ถ้าใบเขามันเยอะๆหลายๆอย่างนี้มันก็ให้นอสวยนองามดีไงล่ะ
อ่า
เนี่ยเนี่ย
แหนงยาวอย่างนี้คือดี
จ้าดี
ทำให้หน่อออกดี
จ้า
สุดยอด
สุดยอด
ค่ะ กับพ่อไม่ฉีดล่ะ เป็นยังไงเมื่อก่อนก่อนฉีด
ไม่ฉีดมันก็ หน่อจะแข็งแหนงจะสั้น
แหนงจะสั้นหน่อจะแข็ง
อ่าแหนงจะสั้นใบก็ไม่เยอะ
ค่ะ
อ่าแล้ววันนี้มันสิบ่สวยตรงที่ว่าหน่อไม้เรามันจะแข็งแก่นยังไงถ้าออกหน่อมามันมันจะพอดี
อืม แปลงนี้พ่อฉีดไปกี่ครั้งละ
เจ็ด สามครั้งครับสาม
สามครั้ง กี่วันถึงเห็นผล
สิบกว่าวันประมาณสิบกว่าวันสิบสี่วันไป
ก็คือฉีดสองครั้งอย่างนี้เหรอ
สี่สองครั้งให้สิบสี่วัน
เห็นผลชัดเจน
ชัดเจนเลยได้ผล
อืม
มันให้มันให้มันได้ผลตรงที่มันนี่แหละตรงที่มันดีๆเนี่ยมันประทับใจตรงนี้ มันให้ทรงพุ่มดีทรงพุ่มสวยดีแล้วก็นอเขาจะออกมาดีไง
ค่ะ
เราทำตรงนี้ได้แล้ว เราก็ต้องรอดูนอมอีกต่อไปไง
ค่ะ
ถ้านอมันออกมาสวยมาดีแล้ว ตรงนั้นแหละ ที่ตรงที่ประทับใจอ่ะ
อืม ดูนะคะ ต้นเกือบเท่าหนูเลย หนูสูงเมตรห้าสิบ
<laughs> ทรงพุ่มสีเขียว เขียวสวยดี
ค่ะ ต้นเกือบเท่าหนูเลยสูงมาก เดือนเดียว
อ่ะ
ค่ะ
ตอนตอนน้องจูนเอามาให้ลองแรกๆเป็นไงบ้างครับอีสไบออน
ฟังฟังไปอย่างนั้นแหละ
ลองฟังไปกัน
ที่มานะแล้วเราที่นี่ เอ๊ะเขาบอกว่ามันจะปรับสมไอไออากาศหรืออะไรเนี่ยที่เขาว่านะนะ
ใช่
ก็หมายความว่าตอนแรกๆเราดูก็เอ้ยไม่ได้แตกต่างจากของคนอื่นเท่าไหร่อะไรไม่ได้สนใจ
บ่ค่อยสนใจบ่ค่อยสนใจแบบว่า ได้ยินแต่คำว่าเออคล้ายๆที่มันเขาว่าแล้วผ้าห่มตัวโต้
<laughs> หนาวหนาวอากาศหนาว
เออ อากาศหนาว ช่วยปรับอากาศจากร้อนให้เป็นกลางจากจากหนาวให้เป็นกลางอีกอ่ะ
อืม
มันก็น่าจะลองนะนะเลยลองเอามาลองลองสามครั้งสองครั้งได้ผลเอ๊ะดีดีดีเดี๋ยว
กี่วันนึงเห็นผลพ่อที่พ่อฉีดไปรุ่นฉีดวันนี้อีกกี่วัน
สิบสี่สิบสี่
สี่วันนี้เห็นความแตกต่างเลย
อืม
ชัดเจน
รู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันต่างแล้ว
อืม
อืม
ช่วงที่เราพักต้นเรายังยังไม่ได้เด็ดยอดอย่างนี้ก็
อืม
มันจะบ่มีใบกับที่มีแค่แหนงเป็นนอกเป็นแหนงที่ที่ที่ดึงออกมา
อ่า
ยาวๆเห็นบ่
อ่า
นั่นเนี่ยพอพอถอนต้นขนาดนี้ก็
อืม
ฉีดครั้งแรกก็ยังไม่เป็นอย่าง ครั้งที่สองจากออกมาที่ไหนนอพับเลย
<laughs>
<laughs> ยาวขึ้นดู
อย่า เออ
บอกยายยาย น้องไม้เจ้านอหลายจังหลกทิมบ่ไหวแล้วกว่า
<laughs>
จะเลือกเอาอันเราอันต้นที่สวยไว้ทำพันธุ์นะ
เออเออ
อันอันที่บ่สวยจะเอาทิ้งเนี่ยเจ้าหลกบ่ไหวแล้ว
ลูกก็ไหว
เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออ
หลก
ต้นดีหน่อดี
ดีดี
ค่ะ
แต่มาเห็นก็อู้อู้อู้เลยเนี่ย <laughs> น้องไม้งามแท้เออ
หน่อที่ออกมาอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้ให้น้ำแต่หน่อมันออกมาเองเมื่อก่อนเป็นไหมคะ
จ้า
ก่อนฉีดตัวเนี้ย
มันไม่เป็นบ่มี
ไม่มีเลย ก็คือ
จ้ามัน มันต้องให้น้ำให้ปุ๋ย
ค่ะ
แล้วก็ฉีดยา
ค่ะ
เยอะๆหลายครั้งแล้วไหนมันถึงจะออกไง
แต่นี่คือ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นชุดเป็นงวดเขาเรียกว่าเดือนครึ่งถึงจะออก
ค่ะ
อันนี้ได้เดือนได้เดือนกี่วันแล้วได้เดือนสองวัน
ค่ะ
เนี่ยมันออกมาขนาดนี้
ซึ่งเราไม่ได้ให้น้ำไม่ได้ให้ปุ๋ยไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังเลย
แต่หน่อออก
ยัง จ้ะ
หน่ออบอวบนี้ดีไหมคะ
ดีสวยราคาดี
อย่างนี้ราคาดี เบอร์ A
อีกสองวันสองวันเก็บได้แล้ว
เกรด A อืม หลุดออกมาเยอะไหมคะพ่อหน่อที่เราไม่ได้ตั้งใจให้มีแต่ว่าออกมาเยอะอยู่เนาะ
เยอะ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  เมื่อเช้านี้ก็ได้หลายโลอยู่
ค่ะ อ๋อเมื่อเช้าเก็บไป
เก็บไปแล้ว
ได้กี่โล
สามโลมั้ง
ได้สามโลเลย อืม ก็ถือว่าเยอะ ได้เก็บทุกวันแหละ
เก็บทุกวัน
ค่ะ
ถ้าเราให้น้ำให้ปุ๋ยมันก็ อันนี้มันนี่ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วถ้ามันได้น้ำได้ปุ๋ยมันจะสมบูรณ์กว่านี้ไง
อืม ก็จะออกมาพุบๆ
จ้าน้องเขาจะออกมาอวบสวย นี่แหละตรงนี้แหละที่ประทับใจแล้วเรา
ก็เราไปดูแปลงที่ไม่ได้ฉีดกันดีกว่า ว่าเปรียบเทียบว่าเป็นยังไง เดี๋ยวพ่อพาหนูไปดูหน่อยค่ะ
ตรงไหนดีตรงนี้เนาะ
ตรงไหนดี มาเลย
ขนาดใบขนาดเนี้ย ก็จะสั้น
อืม ใบเขาจะสั้นกว่า
ใบก็ไม่เยอะเห็นไหม
อ๋อ
มีแค่นี้เนี่ย
ใบไม่เยอะพุ่มไม่หนา
อืม ไม่หนา ต้นก็ ในต้นเล็ก
ต้นเล็ก
นิดเดียว
ค่ะ แปลงนี้ให้น้ำไหมคะพ่อ
ให้ให้สามครั้งสี่ครั้งแล้ว
ให้น้ำไปสามครั้งแล้ว รวมฝนด้วย
ฝนด้วย
ค่ะ แปลงที่ฉีดได้ฝนแค่ครั้งเดียว
อ่ะ
หน่อยังไม่ออกเลยนะคะแปลงนี้
ยัง ยังไม่เห็นบอก มันมันมันก็ต่างกันแบบไหนก็ได้มันอยู่แค่นี้ก็เห็นแล้วนะตรงนั้นแตกต่างกว่า ใบเขาก็บ่หนา
เออลำต้นผิดกันเลย
อืมผิดกัน
มันไม่แน่น
ขยายออกมันมันมันขยายออกมันเงามันขยายออกมาหากันเลยล่ะ
อืม
แล้วก็แหน่งมันก็ยาวออกมาหากันอีกด้วยมัน ตึบเลย
เนี่ย ทั้งต้นทั้งอะไรเข้าไม่ได้จริง
ตัวนี้มันเจ๋งกว่าไงมันออกมามันได้ผลเลยไหม
ๆใช้ปุ๊บ
มันเห็นมันเห็น มันเห็นต่างเลยนะเห็นแตกต่างกันเลยนะ คุ้ม
อืม
สุดยอดละอันถ้าถ้าฮอร์โมนตัวนี้มันแพงบ่แพง
อืม
แพงกว่านี้เคยใช้มาแล้ว
อ๋อ
สองพันเคยใช้มาแล้ว
โอ้แสดงว่าอันนี้คือสบายสบายเลยคุ้มต้นทุนแน่นอน
ไปสบาย
ชุดละสองพันที่พ่อเคยใช้เนี่ย
ชัวร์
ผลผลิตเป็นอย่างนี้ไหมคะ
เป็นอยู่เป็นแค่ เป็นแค่ตอนระยะเฮาใส่นะ พอเราหยุด
อืม
อ๋อ
ใส่ปุ๊บมันก็หายไปเลย
อันนี้คือเรา
อืม
เออ
หยุดใช้มาสองอาทิตย์แล้ว
อ่าอ่าอ่าใช่
มันก็ยังส่งผลต่อเนื่อง
ใช่ นี่ เสียดายเด้เสียดายเด้เสียดายห้าปีหลังก็นะ ห้าปีหลังนั้นแล้วหน่อไม้มีราคาเนาะ
<laughs> ค่ะ
มัน แบบใดก็เอายามาซีดเอาฮอร์โมนมาซีดมาซีดเล็งเอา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 เงินเอาตังกันนะเล็งเอาตังกัน
ค่ะ
เก็บทุกวันนี่แหละต้องสองสามวันฉีดสองสามวันฉีดโอ้ย ไม่ เติมหนักบ่ได้ผลคือตัวนี้ตัวนี้มัน ฉีดแค่สองสามครั้งมันก็ออกน้อยเห็นแล้วนี่ <laughs> อะไรฉีดอีกคนนั้นหมดอีกโอ้ย เก็บบ่ไหวแล้ว <laughs> ข้างหลังก็ออกแล้วนะ
อ่ะ อ๋อนี่